วันดูวันนี้เขามาซ้อมแข่งเรือกัน คนเลยเยอะ ว้าว อากาศดีมากเลยอ่ะวันนี้ อันนี้หนองกุหลุนะ น่าวิ่งนะเธอ เนี่ยเดี๋ยวจะขับเข้าไปข้างในให้ดู นี่ ชึบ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 ว้าว อันนี้เป็นสะพานนี้ อันนี้หนองกุลุหอไตรหนองกุลุคือตรงนี้สีส้มๆแต่แม่ก็มีที่วิ่งที่เดินสำหรับมือใหม่ ข้างในก็สวย นะมีสนามบาสด้วย เนี่ยสวย แล้วตรงนี้ร่มนะ ในนี้ร่มดีด้วย แต่เสียดายไม่มีห้องน้ำอ่ะ เนี่ย มันก็กว้างดี เออ ดีแหละ กว้างมากอ่ะ แบบมาแบบทำกิจกรรมครอบครัวได้เลยอ่ะ เออ โอ้ เนี่ยพาหมามาเดินเล่น พาไอ้นั่นอ่ะ พาพี่หนุน เต็งต้องพาพี่หนุนมาเดินเล่นอ่ะ เออ โอ้ย ถ้าเต็งอยู่ตะการด้วยกันคงดีเนาะเขาแบบเขาจะเอารถยนต์ไปรับพี่หนุนขึ้นกระบะมาเล่นแถวเนี้ย เห็นไหม ว้าวท้องฟ้าสวย ฝนตกปะเนี่ยฝนตก นี่มันไม่เป็นทางเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ตอนนี้ที่เราอยู่คือเกาะกลาง เนี่ยเขาก็ต้องข้ามสะพานไปเพื่อไปวิ่งตรงนู้น ตอนนี้มันยังสวยอยู่ ถ่ายรูปก็ยังสวยอยู่หรอกเขาคิดว่า นี่อันนี้ด้านซ้าย มองด้านซ้าย โอ้ สวยมากเลยอ่ะ เนี่ยเขาแข่งเรือ เขามาซ้อมแข่งเรือกัน